สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะคะ วันนี้จัดให้ตามคำเรียกร้องนะคะ โปรเดือน 7 ที่เคยจัดรอกโอคูมาอโซเลสลดจาก 3,590 เหลือ 2,000 กว่าหมดไปแล้วนะคะ แต่ตามคำเรียกร้องนะคะ หลายคนถามกันเข้ามาเยอะนะ จัดอีกหน่อยได้ไหมพี่ ผม เก็บเงินไม่ทันได้อะเพิ่งเข้ามานะคะ ได้มาอีกแค่เบอร์ละ 40 ตัวเท่านั้นนะคะ มันลดเยอะมากๆนะคะ กับเจ้าโอคูมาอโซเลสนะคะ เบรก twin หัวท้ายนะคะ คือเบรกหัวและเบรกท้ายนะคะ เป็นเอกสิทธิ์ของรุ่นนี้โดยเฉพาะแกนใหญ่นะคะ แขนเป็นแบบเกลียวนะคะ อันนี้ที่ถืออยู่จะเป็นเบอร์ 6,500 นะคะ มีตั้งแต่เบอร์ 4,000 5,500 6,500 แล้วก็ 8,000 แต่ว่าวันนี้เราจะมาจัดกัน 2 ชุดตามโจทย์ของลูกค้านะคะ ว่าอยากได้ชุดพิชิตไซส์100หาพวกชุดที่มันแบบเป็น weight ที่มากกว่า 4-8 แน่เราจัดให้แล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้าหลายคนก็ request กันเข้ามานะคะ เห็นในมือไหมชุดนี้จะเป็นคู่กับรอกเบอร์ 6,500 ชุดนี้คู่กับรอกเบอร์ 8,000 นะคะ คันมี 2 weight นะคะ วันนี้เราจับคู่กับคันอิเล็กต้าวอเดอร์มอร์นะคะ6ฟุต3ท่อนเดียวนะคะ มี 2 weight คือ PE 6-8 แล้วก็ PE 8-10 8-10 คืออะไรครับพี่ คือ N เนี่ยใส่ได้ 80ถึง100 ปอนด์นะคะ โคตรโหดกระโดดงัดนะคะ แล้วข้อสำคัญคือคันเนี่ยราคาเขาจัดโปรจาก 2,000 กว่าบาทเหลือแค่ 1,790 พอมาจัดชุดกับอุปกรณ์ จัดโปรรอกอีกชุดเนี้ยมันเลยสนนราคาอยู่แค่แบบบางคนน่ะเก็บเงินแบบ 8-9 พันซื้อชุด spin เทพๆนะ แต่บางคนน่ะเขาเพิ่งเริ่มนะคะ แล้วก็ยังงบไม่ถึงอยากจะได้แบบชุดหนึ่งสักไม่เกิน 5,000 หนูก็เลยแบบมาจัดชุดนี้ให้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ราคาโปรเนี่ยคันกับรอกเนี่ยยังไงอ่ะมันต้องเพิ่มอีก1,000แน่นอนนะคะนะ เน่เบอร์ 6,500 นะคะ สวยมากนะคะสำหรับคนที่อยากเล่นไซส์ 80 60 80 นะคะ อุปกรณ์ไม่หนักเกินไปนะคะ พอประกบคู่กับคันอิเล็กต้าวอเดอร์มอร์นี่ 6-8 นะคะ blank เขาจะเป็น X Cross นะคะ แน่ไกด์ใหญ่ อย่าไปทำอย่างนี้ด้วยตัวเอง นี่ 6-8 นะเนี่ยมันจะให้ตัวหน่อยนะคะสำหรับสายแบบ ตกบึกนะคะ ลงทะเลได้เป็นคันท่อนเดียว แล้วก็ น้ำหนักคันเขาจะเบานะคะ แต่เมื่อพอมันมาประกบกับรอกเนี่ยรอกมันเป็นเบอร์ 6,500 เนาะมันก็อาจจะหนักขึ้นมานิดนึงนะคะ แขนเนี่ยเป็นแบบเกลียวนะคะ หมุนสลับซ้ายขวาได้นะคะ ตัวนี้เป็นสายทะเลอยู่แล้ว แต่คนเอามาตกปลาบึกกันเยอะนะคะ เพราะว่าราคามันไม่แรงนะ ชุด คัน6ฟุต8เนี่ย เวท6-8เนี่ย คู่กับ 6,500 มันก็จะพอดีนะคะ เนื้อแบงค์อะไรอย่างเงี้ย ขนาดมันก็จะพอดีนะคะ หนูแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบเพิ่งเริ่มต้นอยากจะตกบึกลงทะเล ยังไม่อยากได้แข็งมาก แนะนำชุดนี้นะคะ ประกบคู่กับรอกเบอร์ 6,500 เนี่ย6+1 ตลับนะคะ เป็นลูกปืนสแตนเลสนะคะ น้ำหนักรอกเขาเพียง730กรัมนะคะเบรกสูงถึง20กิโลนะคะถ้า20กิโลกำลังเบรกเนี่ยคือบีบ spool เนี่ย เครื่องดึงได้ที่20นะคะปลานี่คูณ4ได้เลยนะคะก็คือ80กิโลนะคะอัดกันมันๆนะคะจุสายได้แบบจุกๆนะคะตัวนี้หนูจัดโปรราคาพิเศษนะคะคันพร้อมรอกนะคะคัน 1,790 รอกจัดโปรนะคะเหลือ 2,590 บาทนะคะ 2,590 บาทเบอร์ 6,500 พอประกบคู่กันปุ๊บมันจะมีค่า N อีกม้วนละ300นะคะแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่รวมค่าส่งนะค่าส่งเนี่ยอีก250 บาทคือคันเบ็ดใส่ท่อ PVC อย่างดีรอกส่งพร้อมกล่องนะคะอีก50 บาท จริงๆอ่ะมันเกิน 5,000 มันประมาณ 5,300 นะคะแต่ว่าเอาเนี้ยหนูจัดโปรให้ไปเลยนะคะจุกๆกับชุดนี้นะคะ 4,890 บาทนะคะ 4,890 บาทนะคะส่งแถมสายเอ็นให้ด้วยจัดแค่10ชุดเท่านั้นนะคะกับชุดคันเวท6-8ประกบคู่กับโอคุมาเบอร์ 6,500 นะคะสลับซ้ายขวาได้หรือใครอยากจะสลับเปลี่ยนรอกเป็นเบอร์ 8,000 ก็ได้กับคันเวท6-8 ก็ได้ไม่ผิดนะคะอยู่ที่เราแจ้งแอดมินได้เลยนะคะส่วนอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดใหญ่นี่ พี่ใหญ่สุดในรุ่นนะครับ เบอร์ 8,000 นะคะอันเนี้ยเขาจะไปเทียบกับพวก G-Max Dog Tooth นะคะแต่ว่ารอก G-Max Dog Tooth เนี่ยมันอยู่ที่ 4,490 นะแต่ตัวเนี้ยมันครึ่งหนึ่งของราคาตัวนั้นนะคะใครที่ยังเป็นนักรบงบน้อยนะคะจัดชุดนี้ได้เลยนะคะก็จะประหยัดไปเยอะนะคะ นะเบอร์ 8,000 นะคะสายลงทะเลนะคะ body เก่งแกร่งนะคะ อยากให้ดูตรงนี้มากนะคะเบรกเป็น twin หัวท้ายเหมือนกันนะคะ double เบรกนี่ มีซีลกันน้ำเข้านะคะนี่เบรกเป็นหัวท้ายนะคือมีเบรกตรงนี้แล้วก็มีเบรกข้างบนนะคะแกนหนาขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าจบแบบจุกๆนะคะเป็นชุดลุยๆอีกชุดหนึ่งนะคะถ้าเบอร์ 8,000 เนี่ย6ลูกปืนสแตนเลสบวก1เหมือนกันนะคะน้ำหนักรอกเพียง748กรัมนะคะกำลังเบรกสูงถึง20กิโลเหมือนกันข้อแตกต่างเขาก็คือ spool เขาจะใหญ่กว่านะคะจะใหญ่กว่าเบอร์ 6,500 เห็นเลยนะคะมันเหมาะสำหรับลูกค้าที่อยากใส่เอ็นใหญ่พวก50ปอนด์อะไรอย่างนี้นะคะก็ ไปกันแบบ สะใจนะคะชุดอุปกรณ์เบาขึ้นเยอะถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะพอประกบคู่กับนี่อิเล็กต้าวอนเดอร์มอร์นะคะ receipt แต่งมาให้แล้วนะคะ power ไปจนถึงปลายนะคะเป็น solid เอ้ยไม่ใช่เป็น solid เป็น X cross ไปจนถึงปลายเห็นไหมที่มันเป็นเงาเงาถักเรามาดูความเหนียวกัน blank X cross ดียังไงครับพี่ต่างกับ ลายผ้ายังไงน้ำหนักคัน blank X cross จะเบากว่าเป็นนวัตกรรมที่ใหม่ล่าสุดนะคะนี่เห็นได้ชัดเลยว่า8-10จะแข็งขึ้นนะคะแข็งเลยแหละนะแต่มันไม่ได้แข็งกระโด้งเหมือนคัน boat นะคะที่แบบปักท้ายเรือไอ้อย่างนั้นนะมันไม่ดีนะคะหนักด้วยคันพวกอย่างนั้นน่ะเขาไว้ปักท้ายเรือมันไม่มี action อะไรเลยคือกออย่างเดียวนะคะแต่ถ้าเกิดอยากได้ชุดอุปกรณ์ที่แบบเข้าบึงได้นะคะพิชิตไซส์80 100โลเนี่ยแนะนำเจ้าชุดนี้ได้เลยนะคะชุด เวท8-10 คู่กับรอกโอคุมาเบอร์ 8,000 นะคะ จัดแถมสายเอ็นให้ด้วยนะคะ จาก 5,490 บาทนะคะ เราคิดวันนี้เลยนะ เอาพร้อมส่งแถมสายเอ็นให้อีกม้วนหนึ่งนะคะ 4,990 บาทนะคะ จัดแค่ 10 ชุดเท่านั้นนะคะ ใครที่ถามว่าหมดโปรวันไหน ก็ของหมดนะคะ ของหมดเนี่ยเต็มที่ก็ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะคะ ลูกค้าเพราะว่ามันลดเยอะนะคะ คือรอกอ่ะเขาลดมาตัวละเกือบ 800 คันเนี่ย มันลดจากราคาโปรจาก 2,400 ลงมาเหลือ 1,790 พี่ต้องลองคิดดูนะคะ ว่าลดเยอะขนาดนี้เขาคงไม่จัดกันครึ่งปีนะคะ มันไม่น่าอยู่ถึงขนาดนั้นนะคะ จัดโปรคือโปรจริง ๆนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ใครที่มองหาชุดอุปกรณ์ลงเรือ ลงทะเลนะคะ ตกปลาบึกบึงชุดเดียวจบนะคะ แล้วก็ชื่นชอบคันท่อนเดียว แนะนำเจ้าชุดนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะชอบรอกเล็กหรือรอกใหญ่นะคะ ก็จัดได้นะคะ เบอร์ 6,500 กับเบอร์ 8,000 นะ สวยๆนะคะ บอกแล้วนะคะ ร้านหทัยเราจัดให้ต้องให้สวยด้วยและดีด้วยนะคะ สั่งมาวันนี้ที่ร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะคะ ทาง Facebook Fanpage ได้เลย ไม่ทำเก็บเงินปลายทางนะคะ เพราะว่าทางร้านเราส่งของจริงนะคะ ส่งของจริงมีหน้าร้านจริงนะคะ ส่งแล้วของได้ถึงชัวร์กว่า ลูกค้าทุกคนที่ได้คันเบ็ดได้รอกถ่ายคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ตอนแกะนะคะ เรามีเคลมประกันให้ แต่จากที่ส่งมาก็ยังไม่เจอหรอกนะคะ แต่ถ่ายคลิปไว้ก็ดีนะคะ เราจะได้ดูให้ได้นะคะ ไปแล้วจ้า